ยอดจริงๆ มาเลยนะคะเรียนเชิญนักแสดงจากละครเรื่องขุนกระทิงเลยนะคะ
ขุนกระทิงด้วยครับ
โอ้โห เมื่อกี้นี่เรียกเสียงกรี๊ดกันได้แบบว่าสนั่นเซ็นทรัล
ครับ
กลัวง่วงกลัวง่วง
กันเลยทีเดียว
กลัวง่วง
ผมนี่แหละกลัวตัวเองง่วงรอนานมากเลย นะฮะ
นะคะอ่ะมาเลยดีกว่านะคะ
ร้องเพลง
ครบแล้วนักแสดงจากขุนกระทิงฮะ
มีทั้งแนวบู
ครับ
มาต่อยกันก็มีเสียงเพลง
ครับ
ครับผม
เพราะๆก็มีนะคะมาพูดคุยถึงละครเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะเป็นยังไงบ้างคะนักแสดงทุกคนนะคะกับ
ครับ ครับ
ใช่ฮะ
กระแสตอบรับที่ on air ออกมาแล้ว
ใช่
ขึ้นกระทู้แนะนำพันทิปเลย
เขาบอกว่าออกอากาศตอนแรกนี่ติดอันดับกระทู้แนะนำในเว็บพันทิปไปแล้วครับรู้สึกไงบ้างครับพี่
ครับ อ๋อ ก็ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนนะรู้สึก
นี่
นี่
ภาคภูมิใจจริงๆนะฮะ
เรามีหลักฐาน
อ่านฮะเดี๋ยว
อะไรฮะ
ชงให้เลยนี่โห
นะฮะ
เรามีหลักฐาน
อันนี้คืออะไรครับ
ชาวเน็ตยกขุนกระทิงละครบู๊ที่ดูแพงนะฮะ
เออ
ปรบมือดังๆให้กับขุนกระทิงช่อง7ละครบู๊ที่ดูแพงระดับอินเตอร์จากค่ายนายบีเวอร์
ครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะพวกเราจริงๆรู้สึกดีใจมากเลยนะนักแสดงทุกคนนะฮะทั้งผู้จัดผู้กำกับนะครับผู้ร่วมนักแสดงทุกคนนะครับเราถ่ายทำกันมา11
ค่ะ
เดือนด้วยกันต้องบอกว่า คือจะเรียกว่าเลือดและน้ำตาพวกเราอยู่ในนี้เลยก็ว่าได้นะเราตั้งใจจริงๆอยากจะทำงานศิลปะอันนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ perfect หรอกครับ
ค่ะ
มันต้องมีตำหนิอยู่บ้างแต่อย่างน้อยๆด้วยกำลังใจเหล่านี้มันทำให้เราได้ไปคิดต่อได้ทำการบ้านต่อแล้วก็เราสัญญาครับพวกเราทุกคนสัญญาว่าเราจะพัฒนาตัวเองต่อไปไงฝากไว้ด้วยนะฮะไม่ใช่ดูตอนเดียวนะฮะไม่ใช่ดูตอนเดียวนะครับดูไปทุกตอนนะฮะดูไปทุก
ดูทุกตอน
ครับ
ตอนนะครับดูไปทุกตอน
นะคะ ได้ข่าวว่าเรื่องนี้นี่พี่ซีบูกระจายเลยเล่นเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็เล่นเองหมดครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เอาจะเรียกว่าหมดเลยก็ได้นะ
โอ้โห
แล้วมี
นี่อาจารย์นี่อาจารย์เนี่ยสองคนนี้อาจารย์ฮะสองคนนี้สองคนนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้ เป็น
เชียร์เก่ง
นักฆ่าก็มีนะคะแล้วก็เป็นแบบว่าทางฝั่งตำรวจก็มี
ใช่ครับ มี คือคุณรันกับน้องปอมเนี่ยคือต้องบอกว่าดูแล้วเหมือนน้องเขาอายุยังน้อยนะแต่
ครับผม
ค่ะ
จริงๆแล้วฝีมือในเรื่องของการแสดงนะฮะเขาผ่านแอคชั่นมาเนี่ย หลายสิบปีด้วยกันนะตั้งแต่พี่จา ร่วมงานกับพี่จามาแล้วนะฮะนี่เขาเป็นคนสอนถ้าใครเคยได้ดูองค์บากนะครับไอ้ลูกกลมๆที่พี่จาควงไปควงมาครับ
อ๋อ อ๋อ
คนที่สอนคือน้องปอมนะฮะ
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะคะ
นี่คนนี้เลยนี่คนนี้เลย น้องดาแดงก็เช่นเดียวกันนะฮะร่วมงานกับพี่เดี่ยวชูพงษ์มาทำงานร่วมกับพี่พนามาก็เยอะแยะมากมายเลย
อ๋อ
นี่ต้องคอยไปติดตามคิวบูสวยๆนะคะ
ครับ
ครับผม
ในละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ
สนุกมากเอามาที่น้องกรีนกันบ้างน้องกรีน
มานางเอกผมบ้างนางเอกผมบ้าง
เรื่องนี้รับบทเป็นยังไงบ้างครับน้องกรีน
ค่ะ เรื่องนี้ก็เปลี่ยนค่ะพลิกเป็นบทร้ายหน่อยค่ะ
ครับ มันก็ไม่รู้ว่าร้ายหรือไม่ร้ายนะพอลงมามันก็แบบ
ไม่เห็นร้ายเลย
เป็นนางพญาต้องเป็นนางพญ
ดูไม่ออกไม่ใช่ มันไม่รู้
ไม่ร้ายใช่ไหม
า
ว่าร้ายหรือมันยังดูไม่ออกอ่ะยังดู
ร้ายแซ่บแซ่บ
แซบก็เรื่องนี้ก็เปลี่ยนค่ะเพราะปกติเราจะแบบเป็นคนสู้ชีวิตอะไรเงี้ยบทที่เราได้แต่บทนี้คือมาแบบเป็นแบบโอ้ลูกสาวมาเฟียสวยแต่งตัวดี
ไม่ออก
มีทรวดทรงองค์เอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีส่วนส่งเอว
สวยสวยนะคะ
แต่จริงนะจริงสวยจริงสวยจริง
ถามน้องตูนบ้างน้องตูนเรื่องนี้ก็ต้องมาร่วมงานกับพี่ๆนัก
ครับ
ครับ
แสดงมากฝีมือมีใครแนะนำเทคนิคอะไรยังไงไหมคะรู้สึกว่าต้องเข้าฉากกุ๊กกิ๊กกับพี่ซีเยอะพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขา
ทำไมต้องมองบนเนี่ย
ไม่พี่
เมื่อกี้เหมือนมองบน
นี่ไม่เบะปาก
อ๋อจริง
อ๋อ
ด้วย
เหรอจริงเหรอไม่รู้ตัวเลยมันไปเองอ่ะ
มองไหมอ๋อ หน้าเลย
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็มีซีนแบบกุ๊กกิ๊กกันเยอะมากเหมือนกัน แต่ว่าคือเอาง่ายๆคือตุนคือพี่ซีอาจจะแนะนำหลายอย่าง แต่ว่าที่เห็นชัดเลยคือดูการทำงานของพี่ซีคือรู้ว่าพี่ซีเหนื่อยมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือก็จะคอยแบบจำเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือความขยันของพี่ซีค่ะ
นี
ก็จะช่วยน้องๆได้เยอะ
่ เป็นพระเอกในดวงใจ
หล่อมากเลยอ่ะ
น่ารักน่ารักนะคะ
ผมขอได้ฝ่ายบู๊หน่อยได้ไหมฝ่ายบู๊หน่อยคุณปอมคุณรัน
อีกหนึ่งคู่
ว่าแบบฉากบู๊อะไรยังไง พูดฝากหน่อยได้ไหม
อ๋อฉากบู๊อ่ะ
ครับ
คุณอ่ะ
มีคิวบูสวยๆให้ติดตามตอนไหนบ้าง
คิวบู๊สวยๆของผมกับเขาก็มีครับมีเยอะเลยครับ
ครับ
แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่ได้สู้กันไม่ว่าจะเป็นพี่เดี่ยวชูพงษ์พี่นัทพี่เจ้าสตันของเรา
พี่ชาลี
ครับ ทุกอย่างมันครบรสครับผมรอดูได้เลยครับ
สะใจแน่นอน
ได้ข่าวว่าสายบูไม่พอต้องมีสายรักมาทะเลาะกันจนรักกันด้วย
สายแบ๊วนี่สายแบ๊ว
แล้ว
ใส่แบ๊ว
สายแบ๊วหรือสายแมว
นางเอก toxic นี่เขาก็มาด้วย
กับน้องมะนาว
ครับ
ก็คือคู่เราเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่แบบคอยให้คู่อื่นเขาแบบดูหัวเราะไปด้วย เพราะว่าคู่พี่ซีคู่พี่กรีนกับพี่ออยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะดูเครียดกันตลอดเวลาไม่รู้จะเครียดอะไรส่วน
อ๋อคู่นี้มาเป็นคู่สายฮา
ใช่ส่วนคู่เราก็จะแบบแนวทะเลาะกันแล้วเขาก็จะเป็นฝั่งมาห้ามเราให้เราแบบ
อ๋อ
อ๋ออัน
อะไรอย่างเงี้
ก็เป็น
นี้ก็เป็น
ยค่ะก็จะมีกุ๊กกิ๊ก
อีกแบบ
สร้างสีสันอีกหนึ่งใช่ไหมคะ
กุ๊กกิ๊กกันบ้าง ใช่ค่ะอืม
อ่ะสุดท้ายแล้วดีกว่าให้พี่ซีเป็นตัวแทนฝากละครเรื่องขุนกระทิงหน่อยนะคะ
นะ ครับ
ครับก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ 11 เดือนที่พวกเราทำงานกันมาพวกเราตั้งใจจริงๆนะเราทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถจริงๆแน่นอนครับอย่างที่บอกว่ามันคงต้องมีตำหนิอยู่บ้างมันอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่เราก็ทำด้วยใจเราใช้ใจทำงานจริงๆนะครับเราพยายามที่จะทำงานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยออกมาให้ถูกใจคุณผู้ชมมากที่สุดขอขอบพระคุณอีกครั้งทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับพวกเราแล้วเราจะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปไงฝากด้วยครับกับละครเรื่องขุนกระทิงนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอขอบคุณนักแสดงจากขุนกระทิงด้วยนะคะน้องกรีนพี่ซีน้องตูนนะคะพี่วันน้องมะนาวแล้วก็พี่ป๊อปนั่นเองนะคะติดตามกันได้เลยนะคะกับละครเรื่องขุนกระทิงรับรองว่าเรื่องนี้นะคะต้องสนุกสนานมากๆแน่นอนไม่แพ้เรื่องก่อนๆของนายบีเวอร์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแฟนคลับขยับเข้ามานิดนึงขอให้นักแสดงได้ถ่ายรูปนะคะเก็บเป็นภาพประทับใจไว้หน่อยดีกว่านะคะวันนี้ใครตาม IG ใครอยู่นะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเป็นการถ่ายรูป ครับ ตรงนี้ตรงเก้าอี้ตรงเก้าอี้ยังว่างอยู่นะฮะตรงเก้าอี้ยังว่างเดี๋ยวตรงข้างๆนี่หลุดเฟรมนะครับ
ดูเลยนะคะ ไปแท็กตัวเองได้เลย
เข้ามาเข้ามาครับ
ไปแท็กตัวเองได้เลยวันนี้ใครตาม IG ใครนะคะวันนี้ลง IG แน่นอน
ใช่ ครับผม ข้างๆไม่เห็นนะต้องเข้ามานะข้างๆนี้ไม่เห็นนะฮะต้องเข้ามานะครับ
ใครอยากอยู่ใน IG ดารานะคะนอกจากการฝากร้านแล้วนะคะ
เอา ยิ้มนะยิ้มนะยิ้มพร้อมกันนะครับเอา1 2 3 เน่
เย้ โอ้โห น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
ครับ
เอาล่ะวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะคะขอบคุณอีกหนึ่งรอบนะคะขอเสียงให้นักแสดง
ครับ ใช่ครับ ครับ